ผมอยากให้คุณจีบลูกสาวผม ลูกสาวผมอ่ะมีคนเดียว แต่เธอมี 5 บุคลิก และทำให้ทั้ง 5 บุคลิกเนี่ยรักคุณให้ได้นะ
ถ้าไม่ไหวก็บอก จะได้พอแค่นี้
อเวนเจอร์ชัด
ความเท่าเทียมในองค์กร หรือ Equity Theory มันเป็นสิ่งสำคัญในการทำงานร่วมกัน และอีกอย่างฉันไม่ได้อยากเป็นผู้หญิงที่ต้องขอความช่วยเหลือจากผู้ชายอะ
ขอถามอะไรซีเรียสได้ปะในชิฟคู่ไหนอะ
แล้วแต่ moment เลยใครขายอะไรมาเราเต็มใจซื้อหมดเลย
ทำถูกแล้ว
ถ้าใครเขาไม่รู้เนี่ยเขาจะคิดว่าคุณบอกรักผมไหม
บอกรักเลยเหรอ ยิ่งใหญ่ไปปะ
ซันกำลังเข้ามาในชีวิตของพวกเรา แล้วก็ทำให้ทุกอย่างวุ่นวาย เราปล่อยให้ซันเข้ามายุ่งไม่ได้หรอกนะ
5 คนนี่แหละที่เราต้องทำทุกวิถีทางให้เขามารักกู
มีอย่างที่ไหนลูกสาวตัวเองผิดปกติเลยจ้างคนไปจีบไม่หาย
แล้วอย่างเรานี่เรียกว่าสนิทกันยัง